สิ่งนี้มีแค่คนที่เขารักคุณจริงและจริงใจกับคุณเท่านั้นนะคะที่จะทำนั่นก็คือ แคร์คุณอ่ารู้ไหมว่า เขาแคร์คุณเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้รู้สึกได้ว่าเขารักคุณและจริงใจกับคุณ เขาแคร์คุณเขาจะสามารถที่จะบินลัดฟ้า ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาหาคุณคุณไม่ต้องคิดเลยว่าระยะทางมันเท่าไหร่ระยะทางนี่หลายหมื่นหลายพันกิโลค่ะ เพื่อที่จะมาพบคุณ เพื่อที่จะมาหาคุณเพื่อที่จะมามอบความสุขให้กับคุณโดยการบริการคุณอ่าบางคนบินมาแล้วยังไม่พอนะคะต้องมาเปย์คุณอีกต้องมาดูแลคุณอีกต้องมา take care ดูแลคุณซื้อของให้ดูแลพาเที่ยวนู่นนี่นั่นต่างๆถ้าเขาไม่แคร์คุณ เขาไม่มีทางลงทุนทำขนาดนี้หรอกค่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าคนที่แคร์คุณน่ะ เขารักคุณเขาห่วงใยคุณความรักน่ะมันเกิดขึ้นจากการแคร์การดูแลการห่วงใยการใส่ใจ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกกับคุณแบบนี้เขาไม่มีทางมาเที่ยวเขาเที่ยวที่บ้านเขาก็ได้มันก็มีครบหมดทุกอย่างเหมือนกันเผลอๆมันมีอะไรที่แบบเจริญหูเจริญตามากกว่านี้แต่เพราะคุณไงคะเขาทำสิ่งนี้เพื่อคุณการมาของเขาเพื่อคุณเท่านั้นดังนั้นคุณบอกว่าโค้ชขาหนูรู้ค่ะว่าเขาจะมาเจอเขาจะมาหาแต่ทีเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นใจไม่มั่นใจในเรื่องของภาษาไม่มั่นใจเพราะไม่เคยเดทแล้วรู้สึกตื่นเต้นมีอะไรที่จะช่วยให้การเดทครั้งนี้การเจอกันครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้ไหมโค้ชเชมจะแนะนำให้คุณมูสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลเป็นหยกเมตตามหานิยมขั้นสูงซึ่งผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วแล้วหลายๆคนที่ได้มูไปที่ได้บูชาไปนะคะประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าเลยโค้ชจะบอกให้ดังนั้นนะถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาไม่อยากจะเสียโอกาสคุณต้องรีบมูไปเลยนะคะโค้ชเอ็มจะ อ่านให้คุณฟังรีวิวของเพื่อนที่เขามาแชร์ประสบการณ์ให้โค้ชนะเขาบอกว่า ขอแชร์ประสบการณ์ที่ได้บูชาหินหยกมงคลไป ตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ก็ดูคลิปโค้ชเอ็มบ่อยๆจึงตัดสินใจบูชามาสองเส้นนะคะพอได้หยกมาสามวันก็เริ่มอธิษฐานขอพรตามที่โค้ชให้มา แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในกลุ่มปิดเนาะเพราะไม่สะดวกมีปัญหากับแฟนเขาเคยบินมาเจอตัวที่ไทยก็ไปเที่ยวด้วยกันตกลงคบกันทีนี้เขากลับไปต่างประเทศเขาก็เงียบหายไปสองเดือนพอได้หยกมาวันที่สามอธิษฐานอยู่ๆเขาก็ทักมาแล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆให้ฟังถึงเหตุผลที่เขาหายไปสุดท้ายเขากลับมาคบ กลับมาคบกันตอนนี้เขามาหาที่ไทยแล้วค่ะ เรามั่นกันเรียบร้อยแล้ววางแผนที่จะแต่งงานในเดือนธันวานี้ขอบคุณโค้ชมากอ่ะคุณเห็นไหมว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ในทุกๆอย่าง วันนั้นนะช่วงจังหวะที่คือคุณฟังให้ดีนะโค้ชจะบอกเลยว่าบางคนเราอาจจะเป็นคู่กัน แต่ว่าช่วงจังหวะและเวลาการมาเจอกันน่ะ ดาวมฤตยูเข้าแทรกคุณหรือเปล่า <laughs> นะคะ หรือว่าราหูอมหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย มันจึงเป็นเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันอ่ะ จากกันเพื่ออะไรเพื่อไปเติบโต เพื่อไปเติบโตเขาก็ไปเติบโต คุณก็ไปเติบโต แต่พอว่าวันหนึ่งเขามูหินหยกมงคลไป แล้วมันมีอะไรที่เป็น ห่วง เออ เป็นห่วงหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโซ่ที่ยึดเหนี่ยวคุณไว้ทั้งคู่ เพราะคุณคือคู่กันไง มันเกี่ยวก้อยด้วยกันแบบเนี้ย จึงชักนำให้คุณทั้งคู่กลับโคจรมาเจอกันอีกครั้ง การโคจรมาเจอกันอีกครั้งของเพื่อนคุณคนเนี้ย มันไม่ธรรมดา มันเข้าถึงการมั่นและการแต่งงานกันเลย ดังนั้นคุณเห็นไหมว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบว่าไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ทรงอิทธิพลอย่างมากค่ะ ไม่งั้นก็คือคงไม่มีใครที่จะมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเลยนะ โค้ชจะบอกเลยว่าอันนี้คือพลังงานของแม่โลกนะคะ แม่โลกในที่นี้บอกเลยว่าหยกเขาเกิดจากการสั่นสะเทือนของรอยแยกของแผ่นเปลือกโลก หรือตรงจุดที่มีแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ดังนั้นอ่ะคือเขามาจากพลังงานของแม่โยแม่โลกแล้วหยกเนี่ย การฟูมฟักกว่าจะเป็นหยกเม็ดหนึ่งหรือก้อนหนึ่งนะใช้เวลาเป็นพันปีค่ะ ดังนั้นถ้าคุณสนใจอยากมีของมงคลติดไว้กับตัว เพราะคุณคือคนมงคล คนโชคดี คนโชคดีเท่านั้นนะที่จะมีสิ่งนี้ ดังนั้นรีบมูไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ